Universal Music Group ค่ะ ได้ขู่ว่าจะลบเพลงของศิลปินในสังกัดทั้งหมดออกจาก TikTok หลังจากการเจรจาเรื่องค่าตอบแทนของศิลปินไม่สำเร็จค่ะ โดย UMG กล่าวว่า TikTok กลั่นแกล้งด้วยการจ่ายค่าตอบแทนในสัญญาฉบับใหม่น้อยกว่าเดิม โดย UMG ค่ะได้ออกแถลงการระบุว่าสัญญาฉบับเดิมกำลังจะสิ้นสุดในวันที่ 31 มกราคม 2567 ค่ะ และเมื่อสัญญาจบลง Universal Music Group รวมถึง Universal Music Publishing Group จะยุติการให้บริการกับ TikTok และ TikTok Music ค่ะ ซึ่งในการหารือเรื่องการต่ออายุสัญญา เราได้กดดันพวกเขาในประเด็นสำคัญ 3 ข้อคือ การป้องกันการบันทึกที่สร้างโดย AI ปัญหาด้านความปลอดภัยออนไลน์สำหรับผู้ใช้ และค่าตอบแทนที่น้อยกว่าสัญญาปัจจุบันสำหรับศิลปินและนักแต่งเพลงค่ะ TikTok เสนอการจ่ายเงินให้ศิลปินและนักแต่งเพลงของเราในอัตราที่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของอัตราที่แพลตฟอร์มโซเชียลหลักๆ ที่อยู่ในทำนองเดียวกันจ่ายในปัจจุบัน แม้ว่า TikTok จะมีฐานผู้ใช้จำนวนมาก และรายได้ของโฆษณาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงการพึ่งพาเนื้อหาที่เป็นเพลงมากขึ้น TikTok คิดเป็นสัดส่วนเพียง 1% ของรายได้ทั้งหมดของเรา ดังนั้น TikTok กำลังพยายามทำธุรกิจผ่านเพลงของเรา โดยไม่ต้องจ่ายมูลค่าให้กับเพลงค่ะ ทางด้าน TikTok ก็ได้ออกแถลงการตอบโต้กลับค่ะว่า เป็นเรื่องน่าเศร้าและน่าผิดหวังที่ UMG ปล่อยให้ความโลภของตัวเองอยู่เหนือผลประโยชน์ของศิลปินและนักแต่งเพลง เขาเลือกจะเดินหนีจากการสนับสนุนของ TikTok ซึ่ง TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยโปรโมทศิลปินแบบฟรีๆ และเห็นได้ชัดว่าการกระทำของ UMG ในครั้งนี้เป็นการกระทำเพื่อตัวเองไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของศิลปิน นักแต่งเพลงและแฟนๆ ค่ะ จากข้อพิพาทดังกล่าวค่ะ อาจจะส่งผลให้เพลงของศิลปินดังอย่างเช่น Taylor Swift Bad Bunny The Weeknd Ariana Grande Justin Bieber Adele และเพลงของศิลปินอีกมากมายไม่สามารถใช้ใน TikTok ได้อีกต่อไปค่ะ